สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องนายบาสออนทัวร์นะครับ มี เอฟ ซี ขอเข้ามานะครับว่าพี่รีวิวไฟแต่ละตัวในรถพี่ให้ดูหน่อย แล้วราคา ครับผม เดี๋ยวผมบอกทีละตัวครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้ไฟพานะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวน้อย อันนี้ผมซื้อมา ตัวละสองร้อยเอ๊ะ ตัวละสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่า ผมซื้อนานนะครับ ตัวนี้ เป็นไฟพานะครับ ไฟหลังเต่านี่ผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาทครับไฟตัวนี้หลังเต่าครับ เรียกไฟหลังเต่า ส่วนตัวนี้ไฟเขาเรียกไฟอะไรเนาะผมลืม มันหมุนครับหมุนตามเสียงเพลงครับผมไม่ได้เปิดเพลงนะครับ เนี่ยมันจะหมุน ครับ สวยครับ หมุนตามจังหวะเพลงครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณพันแปดนะครับ ตัวนี้ พันแปดร้อยบาท ตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรปะการังบ่ ตัวนี้ก็ ห้าร้อยครับผมซื้อมาห้าร้อยบาทตัวนี้แต่ก่อนมันหมุนได้นะครับสงสัยมอเตอร์มันเสีย ก็เลยมันไม่หมุนแล้วก็ไฟเลนไฟเลนผมไม่ได้เปิดนะ มีอยู่สี่ตัวครับติด ไฟเลนนี่ก็ ติดมาก็รถตั้งแต่ออกจากอู่ต่อรถนะครับหลายปีแล้วยังใช้ได้อยู่นะ นี่ก็เป็นไฟมูวิ่งครับ ตัวนี้ผมตั้งออโต้ไว้ครับมันหมุนโดยไม่ไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้ ตัวนี้ผมซื้อมาสองพันครับตัวนี้ ราคาสองพันบาทครับ สวยเลยครับ มันเป็นไฟ เขาไว้ใช้กับพวกพับบาร์นะครับแต่ว่าผมเอามาใส่รถบัสนะครับ มันก็แปลกสวยไปอีกแบบนะ นี่ก็ไฟพาอีกตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้ ปรับหลายหลาย step นะครับแต่ว่าผมเอา step เป็น step ไฟสีแบบนี้มันสวยดีครับนี่ มันเป็นแบบแฟลชกระพริบก็ได้ปั๊บแต่ผมเอาเป็นแบบนี้สวยกว่า นี่เลยกับตัวนี้ ตัวนี้ก็ซื้อมา หนึ่งพันกว่านะครับพันห้าเนี่ย ส่วนตัวใหญ่นี่ซื้อมาห้าพันบาทนะตัวนี้ครับ โอ้สายไฟต้องเก็บดีๆหน่อยตัวนี้ซื้อมาห้าพันบาทนะครับ เป็นแบบไฟลูกบอลตัวใหญ่เลยเนี่ยสว่างครับทั้งคันครับ ตาลายเลยนะครับเวลาหมุนที่หนึ่ง นี่ ไฟก็ประมาณนี้ครับ สวยเลยครับ เอฟ ซี ขอมาแล้วก็จัดให้ครับผมรีวิวไฟเทคบนรถนะครับ นี่ก็จะรุดเลยครับนี่ <laughs> นานนะครับตอนนี้ผมซื้อมาโอ้หลายปีแล้วฝุ่นผมต้องถอดมาล้างเช็ดดีๆแล้วก็ หาอะไรมา ปิดมันใหม่มันจะรุดแล้วครับ รถพัดลมนะครับรถผม ก็ รวมๆแล้วถ้าผมไม่ได้ซื้อมาอย่างผมไม่ได้มีเงินทุนแบบซื้อมาแล้วก็เอามาใส่เลยครับผมซื้อมาทีละตัว มาทีละอันซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ค่อยๆแต่งเติมไปเรื่อยก็ รวมๆก็นะไฟเทคเฉพาะไฟเทคก็น่าจะประมาณไม่เกินสองถึงสามหมื่นนี่แหละครับผม ประมาณนี้แหละครับ นี่มันจะมีพัดลมด้วยครับตัวนี้ แบบนี้จะมีพัดลมส่องตลอดนี่ครับตัว สวยครับ ก็ สนใจรถบัสนำเที่ยวนะครับ ก็รับ เขตอำเภอนางรองหรือ จังหวัดในจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ได้ถ้า งานแต่งงานบวช หรือจะเป็นงานอะไรอยากเที่ยวอยากชวนเพื่อนเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์แปดหกสองสี่หกห้าเจ็ดศูนย์ห้าครับ แล้วก็เพจนะครับเพจผมนายบาสออนทัวร์ครับภาษาไทยครับ เขามาติดต่องานติดต่อได้นะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ